วันนี้คนถามผมเข้ามาเยอะมากเลย เกี่ยวกับคนที่แห่ไปลงทะเบียนมาตรา 40 ใน 10 จังหวัดเพื่อจะ ขอเงินเยียวยา 5,000 เนาะ ถามว่าจะเสียสิทธิ์อะไรยังไงไหมเสียสิทธิ์บัตรทองไหม เสียสิทธิ์บัตรคนจนไหมไม่เสียนะครับสำหรับมาตรา 40 นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเวลาคุณไปก็โอ้สมัครได้หลายที่ครับสมัคร เซเว่นก็สมัครได้มือถือก็สมัครได้สมัครที่ประกันสังคมก็ได้ครับในเว็บก็ได้นะครับ ถ้าจะเข้ามาตรา 40 แต่ว่าพอสมัครแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเอาเงิน 5,000 ไปอย่างเดียวนะ คุณจ่ายประกันตนต่อด้วยนะครับ คุณต้องจ่ายประกันตนต่อด้วยนะ มันมีหลายรูปแบบนะ75 บาท100 บาทแล้วก็300 บาท ต่อเดือนนะฮะ มิฉะนั้นแล้ว ก็อ่านดีๆแล้วเอ๊ะกำลังเราไหวไหมสิทธิต่างๆมันก็ครอบคลุมตามจำนวนเงินที่คุณจ่ายประกันตนนะครับ สิทธิบัตรทองไม่หายครับบัตรคนจนไม่หายนะครับ แต่ปัญหามัน ก็มีฮะ ว่าจะเช็คยังไงว่าเขาอยู่ในจังหวัดสีแดง10 จังหวัดนี่แหละปัญหาที่ผมคิดว่าประกันสังคมน่าจะปวดหัวอยู่ในตอนนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับหลายๆท่านนะครับคุณวันนาคุณน้ำฝนเหรอ เพราะเราได้ผลกระทบค่ะ ครับได้รับผลกระทบครับแต่ต้องอยู่หนึ่งคืออยู่ใน10 จังหวัด แต่ทีนี้พอ10 จังหวัดแล้วจะเช็คยังไงฮะ สมมติคุณน้ำฝนนะสมมติคุณน้ำฝนเนี่ยอยู่จังหวัดนครนายก เข้ามาทำงานขับรถแป๊บเดียวฮะ ถึงรังสิตแล้วคุณเข้ามาขายน้ำ หน้าตาคุณเหนื่อยมาก งานยังไม่เสร็จเลยฮะ คุณเข้ามาขายน้ำอยู่ที่ปทุมธานีอ่ะ แล้วคุณมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของคุณอยู่นครนายก จะวัดยังไงอาหารญี่ปุ่นต้องเข้าแล้ว <laughs> ถูกไหมอ่ะอันนี้แหละมาตรา 40 จริงๆอ่ะเขาประมาณการกันว่าตัวเลขมาตรา 40 น่าจะอยู่ที่ 7-8 แสนคน แต่ดูจากวันนี้เนี่ยตัวเลขทะลุไปล้านกว่าแล้วอะฮะ เงินเอาจากไหนพรุ่งนี้เขาจะคุยกับสภาพัฒน์นะครับสำหรับมาตรา 40 นะ สวัสดีครับ ทานข้าวครับนี่แหละ ส่วนมาตรา 33เอางี้มาตรา 33 มาตรา 39 ที่อยู่ในระบบเนี่ย ก็คงไม่มีปัญหาก็โอนให้ตามเดิมนะฮะ เงินเข้ายังไงก็เข้าอย่างนั้นครั้งที่แล้วใครเข้าพร้อมเพย์ มาตรา 39 ต้องเช็คยังไงคะ มาตรา 39 มาตรา 39 มาตรา 33 มาตรา 39 ที่คนที่อยู่ในระบบอยู่แล้วนะฮะ คนที่อยู่ในระบบอยู่แล้วเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาแต่คนที่อยู่นอกระบบแล้วเข้ามาอยู่ในระบบเนี่ยเช็คยังไงอร่อยไหมอร่อยครับ แล้วคนที่เป็นบัตรคนจน เขาไม่ได้นับบัตรคนจนเขานับเป็นมาตราครับ คุณมีมาตรา33คุณก็ได้เยียวยาครับคุณมีมาตรา39คุณก็ได้เยียวยาครับมันไม่ได้นับว่าเป็นบัตรคนจน ต้องแยกมาตรการออกจากกันนะครับ ถูกไหม เว็บล่มเช็คไม่ได้เลยค่ะ นั่นแหละฮะ คนเข้าไปเช็คเยอะนะฮะ ต้องทำใจนิดนึง แต่กว่าเงินจะโอนเนี่ย คือเรื่องอ่ะมันต้องเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งเรื่องเคาะวันโอนวันจ่ายเนี่ยคือวันที่20กรกฎาคมอังคารที่20กรกฎาคมแล้วเงินเนี่ยจริงๆอ่ะที่เขาคุยกันก็คือว่าเขาจะโอนให้มาตรา33ในวันที่23ใช่ไหมแต่พอเข้าครม.มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอีกผมก็เลยไม่ลงว่าจะโอนวันไหนกลัวผิดพลาด รอให้ชัวร์วันที่20ก่อนเนาะแล้วเราค่อยมาลงกันอีกทีหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวแชร์กันไปแล้วเดี๋ยวต้องมานั่งแก้ข่าวกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ หลังๆผมเอาช้าแต่ชัวร์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวบางทีแชร์ข่าวไปแล้วเดี๋ยวมีปัญหา ก็เลย มาตรา40ส่งมา4เดือนแล้วค่ะจะได้ไหมคะ ได้ 5,000 ครับมาตรา40ครับ เข้าใจนะเข้าใจโอเคคุณอนุวัฒน์พูดแบบ อ๋อใจไม่ดี <laughs> หมดแรงครับ หลายคนไม่เข้าใจค่ะ ถ้าคนไม่เข้าใจไปดูต้นคลิปนะฮะที่ผมอธิบายนะครับคนนอกระบบคนในระบบจะเข้ายังไงเยียวยาเท่าไหร่จำง่ายๆนะครับมาตรา33 2,500ครับมาตรา39 40 5,000นะครับ เราทำงานอยู่กรุงเทพค่ะทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพแต่บัตรประชาชนอยู่ต่างจังหวัด นี่แหละ นี่แหละ โอนเงินเหมือนครั้งก่อนใช่ครับครั้งก่อนคุณเคยได้เงินยังไงก็ได้เงินแบบนั้นล่ะครับโอนให้พร้อมเพย์โอนให้เป๋าตังหรืออะไรเงี้ยมันก็โอนให้แบบนั้นครับเพราะว่าระบบมันมีชื่ออยู่แล้วเนอะ รอ พรุ่งนี้ชัดเจน มาตรา33ได้ทุกคนไหม10จังหวัดครับ10จังหวัด10จังหวัดที่เยียวยาไงครับ สีแดงเข้มอะฮะ10จังหวัด ดูจากรายชื่อ9ประเภทแล้วเนี่ย สวัสดีครับสวัสดี ขออภัย333940ได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าต้องอยู่ในระบบเขานะฮะ น่าจะให้ทุกอาชีพดูแล้วก็ครอบคลุม9ประเภทเนี่ยครอบคลุมเกือบทุกอาชีพนะครับ แม่ค้ามีถุงเงินอายุ70ปีทำยังไงดีคะมาตรา40ได้ 4,000 ครับ เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้คืออย่างนี้ มาตรา40พวกถุงเงินเป๋าตังเราชนะเนี่ย เดี๋ยว เขาจะคุยกับสภาพัฒน์พรุ่งนี้อีกรอบนึงนะฮะเพื่อตกผลึกตรงนี้นะอย่าพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟัง หล่อเข้มดำครับ เสียงไม่ค่อยมีวันนี้หลายหลายอย่างเหลือเกิน ดูแลสุขภาพเช่นกันครับ นี่ไงมันมีรายละเอียดตรงที่ว่า ถ้าเราขาดส่งแล้วเราเพิ่งมาส่งอะไรอย่างเงี้ย ลงทะเบียนทางโทรศัพท์ได้ไหมคะ เขาว่าได้นะครับไปเซเว่นก็ได้ครับลงทะเบียนทางเซเว่นด้วยได้นะครับ สามารถรับลงได้ครับ สำหรับมาตรา40นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาคุยกับสภาพัฒน์แล้วเราค่อยมาว่ากัน ดูแลตัวเองเช่นอ๋อน้องติ๊กสวัสดีจ้าม39ได้กรุงเทพนครปฐมขอบคุณที่พิมพ์เข้ามานะครับ สำหรับหลายคนที่ยังไม่ได้อ่านนะครับ ก็จะได้รับเยียวยานะครับจำไว้ครับถ้าคุณอยู่33คุณก็ได้ 2,500 ถ้าคุณ39 40คุณก็ได้ 5,000 เนาะ ทีนี้คนที่อยู่นอกระบบเช่นผู้ประกอบการอยู่นอกระบบคุณก็เข้ามาสมัครอยู่ในมาตรา33ก็จะทำให้ลูกจ้างของคุณน่ะ อยู่ในมาตรา33และได้ 2,500 ด้วยนะครับ ระวังติดคอเหรอ มันเป็นเส้นไม่เป็นไร สวัสดีครับ มาตรา40ส่งไป2ปีแล้ว ถ้าอยู่ในจังหวัดที่ได้รับการเยียวยาก็ได้นะครับ คือมาตรา33เนี่ย ก็ไม่น่าห่วงเพราะว่าเราทำงานกับโรงงานที่อยู่ใน10จังหวัดสมมติคุณอยู่ต่างจังหวัดทะเบียนบ้านคุณอยู่จังหวัด ทะเบียนบ้านคุณอยู่ต่างจังหวัดคุณมาทำงานในกรุงเทพมันมีบริษัทที่ทำงานในกรุงเทพเขามีที่อยู่ของเขาแล้วชื่อคุณน่ะบริษัทก็ส่งกับมาตรา33ตลอดไม่ใช่นั้นน่ะคุณไม่ต้องเป็นห่วงครับคุณได้ เพราะว่าเขาอ้างอิงกับบริษัทที่คุณทำงานถูกไหมฮะ มันมีหลักแหล่งชัดเจนมันมีที่อยู่ที่ทำงานชัดเจนแต่ สำหรับคนที่มาตรา40ที่เพิ่งสมัครไป อันนี้ตรวจสอบยังไงมาตรา33ไม่มีนายจ้างเพิ่งออกจากงาน อ้าว รายละเอียดปลีกย่อยอีกแล้วคุณก็ได้ประกันว่างงานไม่ใช่เหรอ6 เดือนอ่ะถูกไหม อ๋อไม่มีนายจ้างมาตรา33ไม่มีนายจ้างไม่มีนะมาตรา33ต้องมีนายจ้างสิครับ สวัสดีครับทายยามดึกนะฮะ พรุ่งนี้อย่ารอทางประกันสังคม เขาคุยกับสภาพัฒน์เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังหน่อยม39ต้องลงทะเบียนตรงไหนยังครับยังครับ อยากทราบอะไรเอ่ย รัฐจะให้แบบไหนทางไหนใจเย็นครับ ใจเย็นนะใจเย็นนะ สำหรับมาตรา40ใจเย็นนะครับ3940นะพรุ่งนี้เขาก็จะคุยแล้วค่อยเคาะนะครับ เดี๋ยวมันจะมีถุงเงินมีเป๋าตังมีเราชนะอีกอันเนี้ยจะยุ่งวุ่นวายแล้วก็จะสับสนกันไปอีกอ่ะ โรงงานสั่งปิด โรงงานปิดไม่ต้องลงทะเบียนสิครับ คุณได้สูงสุดของคุณก็คือ10,000นะครับ แสดงว่ายังไม่ได้ฟังคลิปนะครับขึ้นไปฟังคลิปข้างบนที่ผมปักหมุดเอาไว้ให้นะ น่าจะเข้าใจง่ายๆ มาตรา39พูดบ้างค่ะ พูดอะไรครับ33ได้ทุกคนไหม แนวโน้มว่าทุกคนครับใช้คำนี้ดีกว่า ทำงานอยู่สมุทรปราการ โรงงานเฟอร์นิเจอร์ โรงงานไม่ปิดได้เงินไหมครับได้ 2,500 ครับ ต้องโรงงานปิดถึงจะได้ครึ่งหนึ่งของเงินเดือนนะฮะ นี่เยียวยาแค่1 เดือนนะไม่ใช่ทุกเดือนนะ มีบัตรคนจนแต่อยู่ในมาตรา33คุณก็ได้อยู่ในขอบเขตมาตรา33ไหมครับ ขอเดินไปหยิบน้ำนิดนึงได้ไหมแป๊บนึงนะ อ่ะมาแบบ แล้วถ้าไม่เข้าประกันสังคม ถ้าไม่เข้าประกันสังคมก็จะไม่ได้รับเยียวยาครับ รัฐต้องการให้เราเข้าระบบครับ 3940เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟังนะ หรือว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกับโฆษกประกันสังคมไหมจะได้รู้พร้อมกันอย่านัดก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้นัดโฆษกประกันสังคมมาคุยดีกว่าเนาะ มันจะได้กระจ่างไง แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยติดวันที่อะไรกันนะวันนี้เราคุยกันเล่นๆหวังว่าคงจะไม่มีใครแคปไปทำปลอมอีกเนาะ หมดเขตลงทะเบียน ภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเขาจะคงมีขอบเขตมาแหละว่า ให้ลงถึงเมื่อไหร่อะไรยังไงเพราะว่าตอนนี้ตัวเลขก็ทะลุทะลวงเป้าไปหมดแล้วเจ้าของกิจการไม่ได้อยู่ใน9กิจการ เจ้าของกิจการเหรอผมว่าลองติดต่อประกันสังคมไหมครับเพราะว่า คือเข้าใจนะเวลารัฐเขาแถลงอ่ะ9กิจการอ่ะแถลงเป็นภาพกว้างหมดเลย สื่อสารมวลชนอย่างเงี้ยเอ๊ะเราเป็นนักข่าวเราสังกัดสื่อสารมวลชนขนส่งและบริการเอาแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์ด้วยปะวะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นคำภาษาราชการเนาะมันก็ฟังดูยากเราก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะอาชีพของเรามันไปอยู่ในกลุ่มไหนวะอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยอยู่ในกลุ่มไหนขอโทษม33ไม่ลงทะเบียนครับคุณจะลงทะเบียนทำไมคุณมีรายชื่ออยู่แล้วครับม33ส่วนม39กับม40พรุ่งนี้เราจะเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่ารอเขาไปคุยกับสภาพัฒน์ก่อนว่ายังไงแต่คนที่อยู่นอกระบบเนาะคนที่อยู่นอกระบบต้องลงเข้าระบบก่อนนะครับด้วยการลงอยู่ในมาตรา40นะ ไปลงเซเว่นก็ได้ครับ อุ้ยค้าขายอายุ80ค้าขายมีพวกถุงเงินเป๋าตังเราชนะอะไรอย่างนี้ป่ะครับ เอางี้ เดี๋ยวผมนัดโฆษกประกันสังคมให้พรุ่งนี้เข้าสาย อาจจะได้เคลียร์กันเลยว่าทีละมาตรายังไง39 40 33ในระบบนอกระบบเนาะ ได้ สำหรับม33โรงงานยังไม่ปิดคุณได้ 2,500 นะจ๊ะ3940ในระบบนอกระบบได้ 5,000 ครับ อันนี้กินน้ำเขาเฉยๆนะโฆษณาไม่ได้เข้าหรอก เอาอย่างนี้ โอเค คุณอิ๋วกู๊ดนิวกู๊ดหรืออิ๋วกู๊ดเนาะสวัสดีจ้ะ ส่งสมทบได้ไหมม33ส่งสมทบคืออะไรเดี๋ยวนะต้องไปทำความเข้าใจนิดนึง ชลบุรีติดเยอะทำไมไม่ได้รับเยียวยาเลยคะผมไม่ทราบครับ ไม่ทราบครับต้องถามรัฐบาลนะฮะถามผมไม่ได้ฮะ ผมเอางี้ละกันโอนเงินเข้าทางไหนคะใจเย็นนะใจเย็นเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมนัดทางโฆษกประกันสังคมให้ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยถ้าท่านสะดวกนะ ถ้าท่านสะดวกเราจะนัดแล้วก็คุยกันให้ท่านอธิบายเลยว่า33ในระบบยังไง39 40ในระบบยังไงนอกระบบทำยังไงเคาะ1 2 3 4 5ยังไงบ้าง โอเคไหม จะได้สบาย เช็คแล้วไม่ได้ค่ะเช็คแล้วไม่ได้เหรอจริงเปล่าทำไมตัวเองอ้าว ไปไหนแล้วล่ะ ทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดแต่อยู่ในพื้นที่ เสี่ยงกทม ทำไมไม่ได้ 2,500 คะ ต้องอยู่ว่าอยู่ในระบบหรือไม่อยู่ในระบบครับคุณอยู่ในระบบไหม ทำความสะอาดมีนายจ้างไหมหรือเป็นทรัพย์หรือเป็นยังไงคุณต้องไปดูรายละเอียดของคุณเองนะครับ ปกติม33จะเข้าอัตโนมัติ ช่วยตอบผมด้วยนะครับว่าทำอาชีพอะไรอะ ทำอาชีพรปภ.อยู่ปทุมธานีมีประกันสังคมได้ครับ มีม33ก็ได้นะครับประกันสังคมมาตรา33ครับคุณพี่รปภ.แล้วถ้าออกจากประกันสังคมเอามาอีกแล้วออกจากประกันสังคมมาตรา33แต่ยังไม่เกิน6เดือน ต้องไปต่อโอ้โหอันนี้มีรายละเอียดปลีกย่อยมากเลยอ่ะซึ่งเราไม่รู้เลยเอางี้ละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้โฆษกประกันสังคมเข้ามาตอบเนาะ นะเรานัดกันแล้วนะ ถ้าสมมุติเขาว่างนะเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีว่าเขาว่างหรือไม่ว่างนะฮะหรือต้องรอเรื่องเมื่อไหร่อะไรยังไงนะม33ไม่ต้องลงครับรอโอนเงินจ้า3940พรุ่งนี้รอฟังนะโอเคนะเสียงหมดแล้ว <coughs> วันนี้เราใช้เสียงเยอะด้วย นอนหลับฝันดีนะ <laughs> ดูแลตัวเองนะครับโควิดรอบนี้แรงมากๆ ได้โอเคพรุ่งนี้เดี๋ยวเวลามาว่ากันอีกทีเพราะพรุ่งนี้ผมต้องขับรถเดินทางกลับบ้านด้วยไม่รู้ว่าเวลาอาจจะมาเย็นหรือว่าอะไรก่อนหน้านี้นะแล้วค่อยมาว่ากัน โอเคนะครับเพื่อได้กินข้าวอิ่ม ดูแลตัวเองนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เห็นมีข่าวออกมาว่าได้อะไร200คนจริงไหมคือไม่เข้าใจ ได้เขตละ200คน ไม่ขนาดนั้นก็มีรายชื่อเขาไม่ได้กำหนดสุ่มขนาดนั้นครับ 33เข้าอัตโนมัติจ้า39 40เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะโอเคเรามีนัดกันนะ ใช่มาตรา40จ่ายเซเว่นอีเลฟเว่นทุกเดือนก็ได้ไปสมัครเซเว่นก็ได้ครับแล้วแต่คุณเลือกเลยว่าจะ70บาท100บาทหรือ300บาทแล้วแต่สิทธิการคุ้มครองนะครับ โอเคนะนอนหลับฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์ครับคืนนี้คุยเท่านี้ก่อนนะแป๊บนึงเนาะ ยังไม่ได้ทำงานอื่นเลย
หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับโครงการเยียวยาจากทางรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะ โครงการม33 เรารักกัน รวมไปถึงโครงการเราผูกพันและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารดีๆ และอัปเดตข้อมูลก่อนใครให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ